สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่ช่องปั่นกินเที่ยวออนทัวร์นะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตสนานนะครับ วันนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาที่สวนอินทผลัมมาอัปเดตหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาดูแล ต้นอินทผลัม นะวันนี้จะใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยอินทผลัมเพิ่ม แล้วก็ ทำร่องขยายร่องให้มันใหญ่ขึ้นนะฮะ จากต้นที่เขา โต โตขึ้นแล้ว ผมก็ขยายร่องให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับ ทั้งสองทั้งสองร่องทั้งสองต้นเลยนะ เนี่ยฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะครับ โดยที่จริงแล้วฮะผมก็จะใส่อยู่สองอย่างนะครับ คือมีปุ๋ยขี้ไก่ อินทผลัมก็ชอบนะปุ๋ยขี้ไก่ แล้วก็ผมก็จะเน้นใส่ปุ๋ยคอกด้วยนะครับ วันนี้ วันนี้จะมาใส่ปุ๋ยคอกนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยนะฮะ ไม่ยุ่งยากนะ เรื่องการการปลูกอินทผลัม นะก็ทำปกติของเราปลูกเหมือนปลูกไม้ทั่วไปนะ ก็ลองดูแล้วก็ดูแลเขาใส่ปุ๋ยให้น้ำ ปีนี้ก็ หน้าฝนช่วงหน้าฝน หน้าฝนก็ฝนไม่ค่อยตก อาทิตย์หนึ่งผมก็ ถ้าฝนไม่ตก ก็ให้น้ำเขานะครับ อันนี้ก็ฝนไม่ตกก็ต้องมาใส่ปุ๋ยและใส่น้ำให้เขา ครับลองทำดูนะครับ ไม่ต้อง อย่าไปวิตกกังวลอะไร เรื่องการปลูกอินทผลัมก็เราปลูกตามปกติของเรานี่แหละ เน้นที่ว่าเราดูแลก็ธรรมดาอย่างนี้แหละ หลังจากนั้นถ้าเขาเจริญเติบโตขึ้นมา เราก็ต้องหาเกสรมาผสมนะสำคัญที่สุดก็คือเกสรมันจะมีตัวผู้กับตัวเมียเนาะเออเราต้องหาตัวผู้เกสรตัวผู้มาผสมตัวเมีย ตัวเมียจะออกผล ผลผลิตให้กับเรานะแล้วก็ต้องเอามาผสมนะตอนนี้ผมก็รอรอดูปีหน้านะฮะ การใส่ปุ๋ยคอกครับปุ๋ยจากธรรมชาติของเรานี่แหละฮะ หาง่ายนะฮะ ก็เป็นปุ๋ยคอกจาก ที่เราเลี้ยงวัวเลี้ยง เลี้ยงวัว เลี้ยงควายนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เอาปุ๋ย ปุ๋ยที่หมักทิ้งไว้สัก เอ่อ สักปีหนึ่งนะ แล้วก็เอามาใส่นี่นะครับ ผมจะใส่ลักษณะอย่างนี้เลยนะ
Then we can live a better day.
Then we can live a better day. Then we can live a
พอใส่เสร็จ อย่างนี้แล้วครับเดี๋ยวผมก็จะเปิดน้ำ ใส่ให้เต็มร่องเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ปุ๋ย เดี๋ยวผมจะใส่ปุ๋ยคอก กับต้นเล็กอีกนะฮะ นี่ ต้นนี้ เห็นไหมฮะ
All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live.
ก็นี่นะครับผมก็ใส่ปุ๋ยใส่แบบง่ายๆนะดูแลแบบง่ายๆไม่ยุ่งยากอะไรมากนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากก็ใส่ดูแลปกติเหมือนกับเราปลูกต้นอื่นๆนะอย่างต้นมะม่วงอะไรอย่างเงี้ย การดูแลก็ ก็แค่นี้นะฮะ ก็ดีใส่ปุ๋ย ฮะ เดือนละครั้งหรือสองเดือนครั้งก็ได้นะครับแล้วแต่พื้นที่ของท่านนะฮะ ของผมนี่ปลูกสองต้นเลยท่านดูนี่ฮะ สองต้น ก็ ก็ไม่ต้องอะไรมากก็ดูแลปกติธรรมดาเพียงแต่ประมาณสักเดือนหนึ่งผมก็มาทำร่องขยายร่องหน่อยแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก เออเพราะเราปุ๋ยขี้ไก่ เราไม่มีปุ๋ยขี้ไก่ตามธรรมชาติเราก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่นะก็แค่นี้การดูแลไม่ยุ่งยากนะครับ ถ้าท่านปลูกเป็นสวนเป็นอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะอันนี้ก็เป็นการปลูกแก้ ปลูกแก้ว่าอยากปลูกแล้วให้มีผล ที่อยากกินไม่ต้องไปซื้อมันแพง ซึ่ง ซึ่งแต่ละท่านบอกว่า มันจะกลายพันธุ์อะไรหรือเปล่าก็นั่นก็ต้องรอดูก่อนเนาะรอดูก่อนอย่าเพิ่งไปฟันธงมันมากนะ ส่วนของผมนะเห็นไหมฮะนี่หน่อมันก็มีนะหน่อก็ออกแล้วทั้งสองต้นเลย ก็ปลูกนะฮะดูดูฮะพื้นที่ของผมเล็กๆก็ปลูกแค่เนี้ยปลูกก็ไป ปลูกอยากปลูกก็ปลูกนะฮะเห็นไหมฮะ ต้นเล็กก็สมบูรณ์แล้วฮะโอเค ร่มแดงๆนั่นคือ ผมปลูกไว้นั่น <laughs> ไปครอบคลุมคือปลูก ผักหวานนะที่เป็นตะกร้าหน่อยนะ ตรงที่เห็นโคนๆอะไรเนี่ยคือเป็น ผมจะทำ ธนาคารน้ำ <laughs> เลยกองกองไว้แล้วตรงนี้ผมขุดแล้วหลุมหนึ่งธนาคารน้ำนะฮะหน้าแล้งเขาจะได้ชุ่มชื้นหน่อยนะ นี่นี่อาจดูสกปรกหน่อยนะ <laughs> เพราะมันเป็นที่ผมเก็บไว้ โอ้ยมีขวด ไม่เอาตรงนี้ นี่นะฮะ นี่ก็ดูแลกันปกติอย่างนี้แหละครับก็ลองดูนะฮะอย่าไปคิดว่ามันยากลำบากไม่ใช่นะฮะปลูกเหมือนกับเราปลูกต้นไม้อื่นๆเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็กล้วยนะของผม นะกล้วยก็โอเคนะครับกับกล้วย ปลูก โอเคนะครับ คลิปนี้ก็
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
จบเพียงเท่านี้ นะครับ อย่าลืม ฝากกดติดตาม
Let's come together, lift your spirit for the cause.
ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ แล้วก็ ฝากกดกระดิ่ง
We should be equal, should be living free.
เพื่อไม่ พลาดคลิปต่อ ไปนะครับ
All together, one and all.
ก็ เป็นกำลังใจให้กันทุกคนนะครับผม
All together, one and all.
คลิปนี้ก็
All together, one and all.
สวัสดี ครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ
Let's live.
สวัสดีครับ